สวัสดีครับ วันนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับพวกเราในรายการ Six Minute Podcast อยู่กับผมอาร์ตครับ
ผมพีทครับ
เป็นรายการที่จะพูดเกี่ยวกับสถานการณ์โลกในปัจจุบัน ว่ามีเหตุการณ์หรือประเด็นอะไรที่น่าสนใจ และเราจะนำมาเล่าให้ท่านฟัง สำหรับใน อี พี นี้ครับ เราจะมาคุยกันในเรื่องของข่าวปลอมครับ
วันนี้คุณอาร์ตมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับอะไรมาพูดคุยกันบ้างครับ
ครับ สำหรับในวันนี้ผม ผมก็จะมานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบันครับผม ซึ่งประเด็นที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบันนี้คงจะหนีไม่พ้นเรื่องไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิดครับ จากสภาวะวิกฤตดังกล่าวผม ได้มีกลุ่มคนบางกลุ่มครับผมออกมาแสวงหาผลกำไรกับสถานการณ์ในปัจจุบันด้วยนะครับผม รวมไปถึงการให้ข้อมูลเท็จกับผู้บริโภค วันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อให้ท่านผู้ชมทุกคนได้รับฟังกันครับ ไปเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับผม เป็นเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์หรือป้ายห้อยคอครับผม ที่บอกว่าป้องกันไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิดได้ โดยเนื้อหาข่าวผมระบุว่าสามารถป้องกันไวรัสโดยไม่ต้องใช้หน้ากากอนามัยได้ครับ ด้านรองเลขาธิการคณะกรมการอาหารและยาหรืออย.กล่าวว่ามีการพบการขายแผ่นป้ายหรืออุปกรณ์ห้อยคอในรูปแบบต่างๆในสื่อออนไลน์มากมายครับ เช่น ปากกา พัดลม ที่มีการอวดอ้างสรรพคุณว่าช่วยกรองอากาศและยับยั้งเชื้อไวรัสได้ โดยในส่วนของแผ่นป้ายห้อยคอที่ผมกล่าวมาข้างต้นครับผม ในการขายในสื่อออนไลน์ถูกเรียกว่าไวรัสอเว ขายในราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาท สามารถใช้ได้ประมาณ สามสิบ วันครับ ครับ สำหรับเหตุการณ์ที่ผมยกตัวอย่างมาข้างต้น คุณพีทมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างครับ
เหตุการณ์เช่นนี้นะครับก็เกิดขึ้นหลายกรณีมาแล้วนะครับในบ้านเรา เช่นสติกเกอร์ประหยัดน้ำมัน บัตรพลังงานรักษาโรคนะครับ ซึ่งล้วนแต่ไม่มีส่วนช่วยในการแก้ปัญหานะครับ และมีราคาแพงทำให้เราสูญเสียทรัพย์สินโดยเปล่าประโยชน์ ซึ่งมิจฉาชีพนะครับมักอาศัยความตื่นตระหนกของผู้คนนะครับ ซึ่งหากเราไม่อยากตกเป็นเหยื่อ พวกเราต้องสืบหาข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ศึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ รวมถึงฝากท่านผู้ฟังให้ช่วยประชาสัมพันธ์กับพี่น้องหรือญาติผู้ใหญ่นะครับ ที่อาจเข้าไม่ถึงข่าวสารและรู้ไม่เท่าทันมิจฉาชีพเหล่านี้ ให้ทบทวนและสอบถามญาติพี่น้องก่อนและไม่หลงเชื่อโดยง่ายครับ
ในส่วนของเรื่องที่สองนะครับ เป็นกรณีประชาชนนำกระดาษทิชชู่มาทำเป็นหน้ากากอนามัยเพื่อใช้เอง และมีการแชร์วิธีการทำอย่างแพร่หลายในสังคมออนไลน์ ด้านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยืนยันว่าหน้ากากอนามัยที่ทำขึ้นมาจากกระดาษทิชชู่ไม่สามารถป้องกันเชื้อโรคได้ ผู้ที่ผลิตและจำหน่ายเข้าข่ายผิดกฎหมาย และอีกเรื่องครับผม เป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้ากากอนามัยเหมือนเดิมครับ เป็นการนำแอลกอฮอล์ผมมาล้างหน้ากากอนามัยเพื่อนำมาใช้ซ้ำ ซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญหลายท่านได้ออกมาทดสอบให้เห็น โดยการนำหน้ากากอนามัยที่ล้างด้วยแอลกอฮอล์ครับผม มาทำการเทน้ำให้ไหลผ่าน ซึ่งพบว่าหลังจากการนำหน้ากากอนามัยล้างด้วยแอลกอฮอล์ ตัวหน้ากากอนามัยไม่สามารถกันน้ำได้ ทำให้เห็นว่าแอลกอฮอล์ลดประสิทธิภาพการกรองอนุภาคต่างๆของหน้ากากอนามัยได้น้อยลงครับ ครับ คุณพีทมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องที่ผมกล่าวมาข้างต้นบ้างครับ
ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์วิกฤตเช่นนี้นะครับ ที่หน้ากากอนามัยหายากและมีราคาแพงนะครับ ผมก็เข้าใจในจุดประสงค์ที่ดีนะครับ ในการหาเครื่องป้องกันมาใช้ทดแทน แต่เราก็ต้องศึกษาข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญก่อน และคำนึงถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยในการใช้งานด้วยนะครับ จากข่าวที่กล่าวมาคุณอาร์ตมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ สำหรับในส่วนตัวผมนะครับ ผมคิดว่าการที่เราจะเสพข่าว เราควรจะทำการเสพข่าวจากหลายๆแหล่ง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและแน่นอนครับ เพราะว่าข่าวปลอมพวกนี้ผมสามารถสร้างผลกระทบต่อตัวเราได้มากมายครับ ซึ่งจากข่าวที่ผมกล่าวมาข้างต้นครับผม ผมต้องขอแสดงความชื่นชมกับหน่วยงานและผู้เชี่ยวชาญที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ออกมาให้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความเข้าใจผิดเหล่านี้ แสดงให้เห็นถึงความมีภาวะผู้นำที่ดีนะครับผม ครับ สำหรับ อี พี นี้พวกเราได้นำเสนอข้อมูลและความคิดเห็นของพวกเรา หากท่านผู้ฟังคิดว่ามีประโยชน์สามารถกดไลค์ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นได้ หรือสามารถแชร์ประสบการณ์ของท่านผู้ฟังได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับ อี พี นี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ